พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะครับเส้นทางของ Emperor จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่มีโอกาส ประสบความสำเร็จอย่างมากมายมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีโอกาสทองของชีวิตและนอกจากนี้ ยังมีเส้นทางของ Wheel of Fortune คือโชคลาภมหาศาลอยู่ในวงจรชีวิตด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะครับ หมอฮักก็จะแนะนำเรื่องราวของดวงมาบอก กล่าวสู่กันฟังนะครับเป็นแนวทางกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเราก็จะมาดูกันว่าแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนมีอะไรที่จะต้องระวังนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภก็มาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการงาน เส้นทางการงานแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมีโอกาสมีอะไรที่ควรระวังหรือไม่มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Magician นะครับ เรื่องราวแบบ Magician สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับก็คือการที่ท่านจะมีโอกาส ประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียงสร้างงานสร้างอาชีพได้โดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับคือลงมือทำอะไรก็จะมีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนยอมรับในผลงานนะครับบางทีท่านอาจจะไปสนใจในเรื่องราวที่มันลึกลับมิติมหัศจรรย์มากเป็นพิเศษด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับและบางคนยังเอาจากจุดนั้น มาต่อยอดสร้างเป็นอาชีพได้นะครับหรือไม่ทั้งก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักคิดเป็นคนที่พร้อมจะถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงไปสู่คนอื่นได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับอาจจะมีบางจุดที่เป็นปัญหานะครับคือว่าบางทีท่านมีความพร้อมที่จะทำงานให้ได้รับความสำเร็จแต่ว่ากลับเปลี่ยนใจกับท้อถอยกับวางมือง่ายเกินไปนิดหนึ่งนะครับนี่อาจจะเป็นอุปสรรคได้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเส้นทางของการงานเส้นทางชีวิต จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับนั่นคือการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้สบายๆนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะครับมีงานสำคัญสำคัญยิ่งใหญ่สำเร็จแบบไม่น่าเชื่อเข้ามาด้วยและที่สำคัญนะครับ Wheel of Fortune ยังเป็นกงล้อของโชคลาภที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาวราศีพฤษภด้วยโอกาสแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าจะมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินล้านเงินจำนวนมากๆมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือ แนวทางนะครับท่านมีลักษณะที่อาจจะต้องเจออุปสรรคมีเรื่องขัดข้องบางเรื่องบางอย่างเข้ามาในเส้นทางการงานและการดำเนินชีวิตด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านผ่านอุปสรรคได้แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับผ่านปัญหาเริ่มต้นได้มีเหตุมีผลมีแนวทางชีวิตที่มีโอกาสมั่นคงต่อไปครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรเชื่อมโยงกับอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับอาจจะมีเรื่องหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่จะทำให้ท่านต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากๆมีเรื่องขัดข้องมีปัญหาเข้ามาต้องระวังจากจุดนี้นะครับรายจ่ายอาจจะเยอะขึ้นมากขึ้นแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็น 9 ถ้วยนะครับ9ถ้วยคือกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆงานสังสรรค์การพบปะซึ่งกันและกันงานเลี้ยงค่อนข้างจะมากด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับต้องระวังนะครับปัญหาที่จะตามมาบางทีนะครับการติดต่องานการสังสรรค์อาจจะมีปัญหาตามมาด้วยถ้าไม่รอบคอบโดยเฉพาะปัญหาการเงินนะครับก็ต้องรอบคอบระวังด้วยและอาจจะเชื่อมโยงถึงเรื่องสุขภาพนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบการสังสรรค์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของการเงินนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับการเดินทางก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับมีการเดินทางมีการสร้างงานสร้างอาชีพหรือไม่ก็มีการเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบของการทำงานนะครับสำหรับคนทำงานประจำก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากจุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่3นะครับคือเรื่องของความรักครอบครัวมีโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรต้องระวังมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ดาบ10ดาบคือปัญหานะครับปัญหาที่อาจจะเจอหมักหมมสะสมเรื่องราวที่ไม่ดีเท่าไหร่นักเกิดขึ้นได้นะครับรวมทั้งปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของคนที่ท่านรักของคนที่ท่านชอบของคนในครอบครัวก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น8เหรียญนะครับเส้นทางการเงินนะครับในครอบครัวก็จะมีกิจกรรมมีงานเสริมมีอาชีพที่มากเป็นพิเศษด้วยนะครับก็จะทำให้การเงินดีขึ้นมั่นคงขึ้นมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องราวของความรักและครอบครัวสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเป็น8ไม้เท้าโอกาสดีประการต่อมานะครับคือการสร้างโอกาสของการงานโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับควบคู่กับความว่าความรักเข้าใจซึ่งกันและกันยังมีเรื่องราวของอสังหาริมทรัพย์เข้ามาไม่น้อยด้วยนะครับมีโอกาสนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับครอบครัว มีแนวโน้มที่จะ ได้ข่าวดีๆเกี่ยวกับบ้านที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์เข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ประการต่อมาครับเรามาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องแนวทางการแก้ไขเส้นทางชีวิตมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น ราชาไม้เท้านะครับการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จที่ดีมากนะครับนั่นคือโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางน่าพอใจมากขึ้นนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น Emperor นะครับเส้นทางแนวทางชีวิตของชาวราศี พฤษภนะครับจะโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมแล้วก็มีงานเด่นๆเข้ามาด้วยนะครับและนอกจากนี้เส้นทางยังหมายถึงอำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศปรากฏมาในช่วงนี้ด้วยนะครับทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นอย่างมหาศาลนะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือความรักสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภที่รอคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะครับมีโอกาสจะสมหวังนะครับจะมีการเดินทางมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับเส้นทางแนวทางการแก้ไขเป็นเลเวอร์นะครับประเด็นความรักก็มาแรงมากทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังมีโอกาสที่จะได้พบกับความรักที่ยิ่งใหญ่สมบูรณ์ดีมากครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13นะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเป็น4ไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับคือใครที่ยังมีการรอคอยอยู่นะครับการรอคอยงานก็จะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการสมัครงานไว้การสอบสัมภาษณ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ได้ดีด้วยรวมถึงเรื่องของตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงการเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยนะครับเส้นทางการเงินก็มีผลงานมีกำไรมีรายได้มีเงินเข้ามาตลอดนะครับและความรักที่รอก็จะสมหวังนะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงนะครับ สรุปดวงชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 นะครับเส้นทางของการงานจะเติบโตจะมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสร้างงานสร้างอาชีพได้อย่างโดดเด่นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอำนาจบารมีและที่สำคัญยังมีกงล้อของโชคลาภกงล้อของชะตาชีวิตที่จะพลิกได้อย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับมีโอกาสมากในเรื่องของรายรับรายได้เป็นเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับรายจ่ายก็อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับจะทำอะไรสัญญากฎเกณฑ์กติกาเกี่ยวกับการเงินต้องรอบคอบนะครับส่วนประเด็นความรักนะครับก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพของคนภายในครอบครัวคนรักคนที่อยู่ใกล้ชิดด้วยนะครับส่วนโอกาสดีเยี่ยมทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับมีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้านที่ดินด้วยนะครับส่วนแนวทางชีวิตจะประสบผลสำเร็จอย่างมากมายนะครับงานเติบโตงานมั่นคงผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีชื่อเสียงมีอำนาจบารมี มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นได้รับงานสำคัญสำคัญและความรักก็จะตามมาด้วยยิ่งใหญ่สมบูรณ์ใครที่รอคนรักเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสสมหวังในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับและสิ่งดีๆสิ่งที่มีความมั่นคงความสำเร็จยิ่งใหญ่ก็จะตามมาทั้งงานเงินและความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 มาครบนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยสมหวังสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ